เออโคตรดีอะ รถกระบะมีแอร์หลังมาให้แล้วนะฮะ ตัวนี้แล้วมีช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วย หนึ่ง จุดเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ โอ้โห เฮ้ยดีว่ะ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นี่ หนึ่งจุดเก้า DDI นี่แบบนี้เลยนะครับ สีฟ้าๆหล่อๆ งามๆ แบบนี้เลยนะ แล้วดูดิน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย คันนี้ใครอยากได้นะครับ ใครเป็นสายรถกระบะอยู่แล้วอยากได้รถกระบะสี่ประตูอยู่แล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวัง แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะแล้วกันอุ้ยนานๆทีนะนานๆนานๆเลยนะครับกว่าจะมารีวิวรถกระบะคันล่าสุดที่จำได้ก็จะเป็น Mitsubishi Triton Athlete นะครับตัวนั้นสวยมาก คันนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับตัวนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Highlander DDI Z ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้บางคนถามว่าไอ้รุ่นนี้รุ่นอะไรยังไงมันเป็นแบบไหน ง่ายๆ ตัวนี้เป็น Highlander นะ ยกสูงขับ สอง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวรองท็อป ถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ออปชันให้มาก็พอสมควรนะ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูรูปลักษณ์ของเขาสวยงามมากๆ สีขาวมุกด้วยนะ คันนี้ขาวมุกออกห้างเนี่ยเกือบล้านนะทุกคน คันนี้ผมบอกไว้ให้ แม่งโคตรแพงเลยอะ่ะ แล้วดูดิ ไฟหน้าใหม่ๆเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี อื้อหือโคตรสวยเลยทุกคน คันนี้เนี่ย รถมือเดียวเจ้าของมือเดียวป้ายแดงสวยมาก คันนี้สวยมากไร้ที่ติ คันนี้ผมซื้อมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีทำสีไม่มีอะไรทำทั้งนั้นเลย ซื้อยังไงขายแบบนั้น เพราะคันนี้สวยจริงๆนะครับ แล้วดูกริลกระจังหน้าเขาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแบบ all new dmax เลย โอ้สวยมากนะ แล้วด้านข้างนี่นะครับ คันนี้เนี่ยมีซุ้มคิ้วล้อมาให้ด้วยสีดำ อันนี้เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะครับจะมันจะใหญ่แบบนี้นะ อ่ะ และดูตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับ ให้ยาง Dueler มานะครับ เป็น Bridgestone Dueler ตัวนี้เนี่ยเป็นยาง Highway Terrain นะ ปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็จะใช้ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กก็ดีไซน์ใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นสีไทเทเนียมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์ใช้ได้ใช้ได้ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด แล้วก็แต่ก็ไม่ได้สวยมาก แต่เป็นผมนะ แม็กยี่สิบต้องมานะครับ ต้องเป็นเลนโซ่นะ ยี่สิบ นี่แล้วก็ใส่ยาง ไฮเอใส่ยาง all terrain นะก็ใส่พวก บี เอฟ Goodrich นะโหโคตรหล่อทุกคนเลย หล่อมากแล้วดูเข้ากับซุ้มล้อหกนิ้วแบบนี้นะครับถ้าเกิดใส่แม็กยี่สิบยาง บี เอฟ Goodrich นะล้อก็จะยื่นออกมานิดนึงนะจะพอดีกับซุ้มล้อโหโคตรหล่อโคตรสวย นะน่าโดนนะ นะ ซื้อรถแบบนี้มันต้องแม็กใหญ่ๆต้องแม็กใหญ่แล้วไม่พอนะมันต้องมีความดุดันต้องใส่ยาง all terrain ด้วยนะใส่ยาง highway terrain ก็เฉยๆนะแต่ส่วนตัวนะอันนี้เป็นความนิยมส่วนตัวนะครับผมชอบแบบยาง all terrain และตัวนี้นะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้เป็น แอล อี ดี ตัวนี้ไม่มี blind spot นะ นะตัวนี้ไม่มี blind spot ตัวนี้เป็นกุญแจนี่ โอ้โห สวยงาม สีสวยมากเลยนะ แล้วดูมีบันไดด้วยนะทุกคน บันไดก็แข็งแรงใช้ได้นะครับอ่ะเปิดมานี่ปุ๊บ ดูดิความใหม่ของเขา ใหม่ขนาดนี้กริบขนาดนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยทุกคนดูน็อต ซอกด้านข้างน็อตด้านบนเนี่ยไม่มีขยับเลยน็อตแก้มข้างเห็นไหมสวยเลย น้องๆป้ายแดงครับคันเนี้ย แล้วดูดิโอ้โห เม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่าสวยจริงอะไรจริงนะครับ ตัวนี้โอ้โหสวยมากอ่ะ นี่ใครพักหลังๆนี่นะ ต้องบอกว่าคัดรถเข้ามาจริงๆวิ่ง เก้าพัน โลอย่างงี้ วิ่ง สามพัน โลอย่างงี้ <laughs> ต้องคัดหน่อยครับช่วงนี้ต้องคัดรถนิดนึงคัดรถสวยๆหน่อยนะใครซื้อไปจะได้ประทับใจนะครับนี่ประตูหลัง โอ้โหดูดิไม่มีริ้วรอยเลยเลยนะ นี่ยังไม่แกะเลย เห็นปะพลาสติกยังไม่แกะเลย โอ้โห ดึงออกโคตรยากเลย อ่ะ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบเรียงตัวกันสวยงามนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยใครอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถคันนี้ไปขนของเข้าสวนเข้าไร่นะสบาย แล้วผมส่งฟรี สามร้อยกิโลเมตรแรกด้วยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ส่งหมดนะแล้วก็จะได้ ฟินๆกันไปเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยโอ้โหแล้วดูดิด้านหลังบึกบึนมากเป็นรถกระบะที่บึกบึนจริงๆใครสาวกอีซูซุในคันนี้พลาดไม่ได้นะครับแล้วไฟท้ายดูดิโอ้โหดีไซน์ใหม่เป็นเลนส์ใสด้วยนะครับแต่แต่ไฟยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะยังไม่ได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ อ่ะแล้วดูคันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเห็นไหม นี่คันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ DDI Z นี่เขียนด้านหลัง DDI Z นะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นกล้องถอยมาแล้วก็ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ มีแม็กไลเนอร์อะไรให้เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ดูน็อต นี่เห็นไหมน็อตฝาท้ายนี่ไม่ขยับเลยนี่ด้านข้าง เห็นไหมสวยงามกริปไม่ขยับเลยนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ รอยต่อตะเข็บนี่ยังเนียนยังสวยอยู่นะครับของเดิมจากโรงงานดูฝั่งนู้นด้วย นะโอ้โหเป็นไง ไม่มีโดนแน่นอนคันนี้รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากและเล่มสูญหายแน่นอนคันนี้สวยทุกอนูรูขุมขนผมบอกได้เลยสวยมาก มาเรามาดูด้านข้างกัน นี่ดูดิโอ้โหแผงข้างใหม่ขนาดนี้ เอาง่ายๆทุกคน กลิ่นใหม่ป้ายแดงยังอยู่เลย อ่า ดูดิ สวยปะล่ะ เนียนกริปอะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับโอ้โห คันนี้ก็จะดึงออกยากหน่อยนะ มือจะแตก มา โอ้โหดูซอกด้านในประตูนี่นะครับ กริป สวยจริงคันนี้ เป็นไงโอ้โห มาเนียนมาก นี่นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย คันนี้ใครอยากได้นะครับใครเป็นสายรถกระบะอยู่แล้วอยากได้รถกระบะสี่ประตูอยู่แล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวัง <sighs> เดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงกันว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรที่เหลือเนี่ยรอบๆคันเนี่ยสวยมากแล้วนะต้องใช้คำว่าสวยมากทุกคนคันนี้มันสวยจริงๆนะครับยังกับรถป้ายแดงแล้วเราต้องไปดูกันว่าใต้ฝากระโปรงขยับน็อตมาบ้างหรือเปล่าหรือว่าคันหน้ามีขยับเปลี่ยนหม้อนงหม้อน้ำเปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์มาบ้างหรือเปล่าไป มาเดี๋ยวเรามาเปิดใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับโอ้โห หนักทุกคันนะ รถกระบะรถ พี พี วี นะฝากระโปรงหนักมาก โอ้โหคันนี้ สวยทุกอนูรูขุมขนทุกคนสวยมากนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นี่ หนึ่งจุดเก้า DDI นี่แบบนี้เลยนะครับสีฟ้าๆหล่อๆงามๆแบบนี้เลยนะแล้วดูดิน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย ดูดิแล้วซอกด้านในน็อตด้านในก็ไม่เคยขยับด้วยนะครับ นี่เห็นไหม น็อตแก้มข้างไม่ขยับเลย กริบมาก เห็นปะ ไฟหน้าเดิม นี่นะครับดูดิแผง ปิดแผงหม้อน้ำตรงนี้ก็ของเดิมหมดนะครับคานหน้าเดิม นี่แล้วแผ่นเพจตัวนี้ดูดิยังไม่แกะสติกเกอร์เลย นะครับตัวนี้ยังไม่แกะสติกเกอร์เลยนะก็มีรหัสเครื่องนะครับแบบรถรหัสเครื่องแบบเกียร์นะครับแล้วก็หมายเลขเครื่องแล้วก็หมายเลขแชสซีอยู่ด้านล่างนี่ครบเลยดูดิ แก้มข้างไม่ขยับเลยดู แก้มข้างซ้ายขวานี่คือเนียนกริบสวยจัด คันนี้นะ ใครบอกว่าคันนี้รถไม่สวยนะ ตาบอดแล้วบอกจริงๆคันนี้สวยมากแล้วดูเครื่องยนต์นี่ใหม่ไม่มีฝุ่นอ่ะคืออย่างน้อยๆเนี่ยนะ มันต้องเลอะมันต้องมีฝุ่นบ้างแหละแต่นี่ไม่มีเลย โอ้สวยจริงคันนี้ อยากเห็น interior แล้วเราไปดู interior ของมันกันดีกว่าว่าจะมีริ้วรอยตรงไหนบ้างครับ อะไรครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ Isuzu D-Max คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็โหทุก detail ของเขาใหม่มากจริงๆทุกคนตัวนี้ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ โห สวยจัดอะ คันนี้สวยมากอะ โอ้ปุ่มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะตัวนี้ แหม พวงมาลัยที่ออกแบบดีไซน์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ นะมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกัน นี่นะฮะตัวนี้เป็นหน้าจอแบบใหม่เลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหสวยงามมากๆเลย อันนี้เนี่ยนะฮะหน้าจอตรงกลางเนี่ยมีหน้าจอ ที เอฟ ที มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ราวๆสักห้านิ้ว แล้วตัวนี้นะครับด้านบนสูงสุดเนี่ยด้านบนเนี่ยเลยนะฮะก็จะมีเรื่องของไมล์ดิจิตอลมาให้นะครับเอเวอเรสค่าน้ำมันต่างๆนะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นน้ำมันระดับน้ำมันระดับความร้อนนะครับคันนี้วิ่งเพียงแค่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง วิ่งน้อยมากๆนะเออแล้วดู detail ของพวงมาลัยดีสวยงามมากๆนะครับและตัวนี้มี Cruise Control มี limit ไมล์มาให้นะครับแล้วก็มีปุ่ม Infotainment Multifunction ต่างๆอ่าตัวนี้นะครับสวยงามแล้วดู detail ของพวงมาลัยโคตรสปอร์ตเลยเท่มากอ่ะ นี่และด้านล่างนะครับมี idle stop มาให้หนึ่งจุดนะครับมี idle stop มี traction control นะครับแล้วก็มีปรับระดับของตัวไฟหน้าด้วยและตัวนี้นะครับนี่ที่ใส่เหรียญที่ใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆแล้วฝั่งนี้นะครับ อ่าก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อันนี้ผมชอบนะเขาเก็บได้ดีมากๆเลยเนี่ยเห็นปะเก็บเรียบไปเลยและด้านบนเนี่ยนะครับเป็น soft touch ด้วย อ่าด้านบนเป็น soft touch เนี่ยนะครับก็เปิดมาปุ๊บนี่ อ่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถใส่ของได้ใส่อะไรได้เนี่ยประมาณนี้แหละฮะ นี่ อันนี้เป็น อ๋ออันนี้เป็นบินใช่ อันนี้นี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับครั้งต่อไป ศูนย์บริการอีซูซุลพบุรีนะครับ ตอนนี้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปก็ สี่หมื่น กิโลถ้วนนะครับ อีก ห้าพัน กิโล นะ อีก ห้าพัน กิโลเข้าศูนย์แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะห้อยไว้ให้ตรงนี้ เพราะรถคันนี้วิ่ง สามหมื่นห้าพัน อีก ห้าพัน กิโลเข้าศูนย์นะครับ แล้วดูดิ แดชบอร์ดเขาสวยงามมากๆนะครับ ช่ององค์ช่องแอร์อะไรเนี่ยเหมือน มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่เด๊ะๆเลยนะ ตัวนี้นะครับก็ เป็นหน้าจอเนี่ย ปรับได้หลายอย่าง นี่เห็นไหม ปิดปุ๊บ
การนับคะแนน
เปิด
ขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านเมื่อสักครู่
อ่าเห็นไหม
ท่านก็พยายามที่จะพูดถึงว่า
touch screen ไม่ได้ เฮ้ย touch screen ได้ด้วย
แล้วมันหมายถึงการ
นี่
นับคะแนนใหม่
นี่ touch screen ได้ด้วยนะครับ เออเป็นไง ตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะ อ่า ตัวนี้มีบลูทูธให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีกล้องถอย นี่ กล้องถอยก็ ชัดมากๆ เห็นไหม มีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลย โอ้โห สวยเนาะ สวยสวย แล้วด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแอร์นะ ตัวนี้เป็นแอร์ปรับปรับแบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็จะมีช่อง power outlet หนึ่ง จุดนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี หนึ่ง จุด แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุดนั่นเอง แล้วตัวนี้มีที่ใส่ของมาให้นะครับ ก็วางโทรศัพท์วางอะไรได้นะ ตัวเกียร์ทำได้สวยงามมากๆเลยนะ เกียร์ทำใหม่สวยมากเลยนะ พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ปรับ shift เกียร์ตบมาด้านขวาปุ๊บปรับ shift เกียร์ได้ขึ้นลงได้ นี่เห็นไหม แล้วก็จะเป็นตัว ลงเนินในทางลาดชันด้วยตัวนี้นะครับ ดี เอส ซี นะ นี่ แล้วก็นี่ไหนลองเปิดดูดิ มีอะไรมาไหมโอ้โห ดูหน่อยดูหน่อย เจ้าของเก่าทำอะไรเนี่ยน่าจะขายของนะเนี่ย มีแต่บินแมคโครมีบินอะไรไหม อันนี้เป็นประกันของวิริยะนะครับ เป็นพรบนะประกัน สองหมื่น บาทนะครับ ประกันหมดเมื่อไหร่เนี่ย สิบสอง เดือน สิบสอง หกสี่ใกล้หมดแล้วนะครับ ใช้อะไรไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวนิดเดียวก็จะหมดแล้วนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะ ไป ดูดิ โอ้โห มีที่ใส่ของด้วยเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เก็บซ่อนไว้ได้นะครับ แล้วมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกหนึ่งจุด ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาปุ๊บ อ่า นี้มี book service แน่นอนล่ะ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ book service นะ อันนี้เป็นอะไรอีกวะเนี่ย วิริยะอีกแล้ว ส่วนใหญ่ป้ายแดงอ่ะชอบซื้อทำประกันของวิริยะให้นะคนแพงที่เป่ง อันนี้พรบ อืม โคตรแพงเลย อ่ะ อันนี้เป็นสมุดรับประกันนะครับ warranty booklet นะครับ ตัวนี้ อืม เนี่ยขอเปิดดูหน่อย ก็ ทั่วไปนะครับ แต่ไม่ได้มีเขียนไว้นะ หรือว่าที่ศูนย์เขาไม่ได้ลงไว้ไม่รู้แต่คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะ เนี่ยอันนี้มันเขาไม่ได้ลงไว้แต่เข้าศูนย์ตลอดเนี่ยอันนี้เห็นปะอีซู เข้าศูนย์อีกทีสี่หมื่นโล เออทำไมไม่ลงไว้วะ น่าจะลงไว้แต่ลงในระบบในคอมอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกนี้เป็นคู่มืออะไรต่างๆเนี่ยนะเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหดูดิ อะไรวะเนี่ย อันนี้ใบ รับรถนะครับ อ่า ดาวมาสามหมื่นกว่าบาทเอง อ๋ออันนี้ไม่ใช่ดาวนี้ประ ประกันค่าจดทะเบียน ใบปล่อยรถอ๋อ นี่อะไรเนี่ยตารางรับประกันบูพาวเวอร์ นะอันนี้พรบอีกแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันเอ้ยยังไม่หมดลืมไปนะครับดูดินี่มีที่ใส่ของมาให้เล็กน้อยนะครับโอ้เป็น soft touch ด้วยตัวนี้แล้วก็ดูดิมีที่วางแก้วน้ำให้โคตรลึกเลย นะ เบาะเท่นะเห็นเบาะไหม ดูเบาะดิเบาะโคตรเท่เลยอะ อย่างชอบเลยเบาะ <laughs> เบาะโคตรเท่เลยนั่งสบายด้วย อ่ามีที่วางแก้วเอ้ยมีที่ใส่แว่นอะไรให้ ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้เป็นยังไงครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังของ Isuzu คันนี้กันดีกว่านะครับบอกไว้หน่อย เหมือนระบายยังไงก็ไม่รู้ คือผมเป็นคนใช้รถสูงอยู่แล้วนะครับ วิธีการรถขึ้นรถสูงเนี่ยวิธีการขึ้นการลงมันมีวิธีเพราะว่าหนึ่ง เบาะจะมีปัญหามากๆสำหรับคนขึ้นไม่เป็นนะ ขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับลงเนี่ยอ่ะขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เอาขาสอด นั่ง ใช่ไหม แต่เวลาลงเนี่ยจับนี่เหมือนกันแต่ชอบลูดเนี่ยลูดลงอย่างนี้เลยปึ๊บ ปีกเบาะพังหมดครับแบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้ทำครั้งสองครั้งไม่เป็นไรนะครับแต่ทำบ่อยๆปีกเบาะพังหมดไม่ว่าจะเป็นคนขับข้างคนขับหรือจะประตูไหนก็แล้วแต่ห้ามลงแบบนี้เด็ดขาดนะ ขึ้นแบบนี้ก็ขึ้นได้ แล้วแต่สะดวกแต่เวลาลงเนี่ยแค่นี้เองมาเขามีบันไดมาให้ ยืน แล้วก็ลงจบแบบนี้ง่ายๆนะครับสำหรับคันนี้จริงๆไม่ใช่สำหรับคันนี้หรอกก็สำหรับทุกคันนะสำหรับรถสูงทุกคันเลยนะ นี่มาเรามาดั้งด้านหลังกันนะครับตัวนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยอ่ะ เออโคตรดีอ่ะ รถกระบะมีแอร์หลังมาให้แล้วนะฮะตัวนี้แล้วมีช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วยหนึ่งจุดเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ โอ้โห เฮ้ยดีว่ะ มีแอร์ด้านหลังมาให้ แยกซ้ายขวาด้วยเย็น นะตัวนี้ก็ หิ้วของได้นะครับรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลกรัมเลย อ่า มีที่ใส่เอกสารด้วยนะ ตรงนี้นะ ลองฟังเลย อ่า นี่เดี๋ยวดูดิ อะไรวะเนี่ย มีที่ใส่เอกสารมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เตาแก๊สอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถ <laughs> มานะ แล้วดูดิเบาะใหม่มากทุกคน นิ่มมาก เบาะโคตรใหม่เลยอ่ะ เหมือนไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ อ่านี่อันนี้เลื่อนขึ้นได้นะครับ สาย belt เนี่ยนะโหนั่งสบายว่ะ headroom เหลือเยอะ legroom เหลือเยอะเลยนะครับตัวนี้โหนั่งสบายจริง แล้วดูดิ เปิดมามีที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขนไว้ด้วยแข็งแรงด้วยนะแบบนี้ เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเปิดดูหน่อย เขามีอะไรมาบ้าง อืมอ่าพับเบาะหลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้พับเบาะหลังได้นะ แล้วก็ เอ่อ ต้องถอดหมอนออกนะครับ ต้องถอดหมอนออกนะ มันถึงจะพับได้แบบว่าไอ้นี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ ด้านล่างนี้ก็นี่ได้เห็นไหมนี่เขาก็เกี่ยวดึงได้นะครับ แล้วเปิดมาดูดิ โอ้โห เป็นไง มีที่ใส่ของมาให้อีกด้วยนะ ตรงนี้ อ่ะ ว่ากันไปนะไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive เจ้าคันนี้ดีกว่าทุกคนว่าจะขับดีแค่ไหนครับ อะไรกันทุกคนครับ แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป test D-Max คันนี้นะทุกคน หนึ่งจุดเก้า ตัวใหม่เลยนะครับ ล่าสุด ก็ การขับขี่เป็นอย่างไรต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใน character ของตัว Isuzu เองเนี่ยนะครับ ไม่ได้ออกตัวปูดปาร์ตเหมือนตัว Revo อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันเป็นมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับ Isuzu นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Dragon Eye ขึ้นมา D-Max ตัวแรกจนถึงปัจจุบันนี้ ในการออกตัวเขาเนี่ยนะครับ ผมผมว่าออกตัวเขาอืดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ หรือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว Revo นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ในเจ้าตลาดเนี่ยนะครับ อย่างอย่าง Revo หรือไม่เจ้าตัว Ford Ranger เองเนี่ย ก็ถือว่าทำทำเครื่องยนต์แล้วความแรงออกมาได้ดีมากๆนะ แต่ตัว D-Max เนี่ย เฉยๆ แต่มันได้อย่างนี้นี่คืออย่างนี้ มันจะได้เรื่องของกำลังนะครับ แล้วช่วงตอนปลายเนี่ย ตัว D-Max เนี่ยดีมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบ D-Max อ่า Colorado หรือไม่ว่าจะเป็นตัว Mazda บี ที ห้าสิบ เองนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ การขับขี่เนี่ยก็คือใช้ได้เลยนะ ชอบเลยช่วงล่างนะครับ แต่ว่าช่วงล่าง Revo เนี่ยค่อนข้างจะบินจะล่อนไปนิดนึง ใครที่ขับพวก Vigo อยู่ขับ Revo อยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันบินขนาดไหนนะ ตัวนั้นก็จะแตกต่างกันตัว D-Max ก็จะขับดีกว่า แต่ว่าใน Revo ตัว จี อาร์ Sport อันนั้นก็ต้องยกไปไว้นะ เพราะว่าอันนั้นช่วงล่างดีมากนะครับ แต่ว่าถ้า Revo ตัวธรรมดาลงมาเนี่ยเฉยๆเลยโหช่วงล่างไม่เฉยอะช่วงล่างบินด้วยนะครับ แต่ความแรงเนี่ยเทียบ Ranger ไม่ได้ แต่ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์หลักแบรนด์แบรนด์ระดับ top top เลยเนี่ยสำหรับรถกระบะเนี่ยก็ต้อง Isuzu อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้ก็ บางคนจะถามว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ขับเป็นไงอะอืดป่ะ คืออืดไหมอืด อืดอยู่แล้ว Isuzu อืดอยู่แล้ว ผมไม่ได้คาดหวังว่าให้มันต้องเร็วต้องแรงในในตีนต้นนะทุกคน แต่ว่าขับลอยๆไปอย่าลืมไปเลยเฉยๆครับ ขับลอยๆไปก็เหมือนเหมือนกันหมดนะ แต่ว่า แหม มันก็นิดนึงนะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยการออกตัวอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เวลา kick ดง kick down อะไรอย่างงี้มันก็จะไม่แบบ จัดเหมือนรีโวสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะใช้ได้นะก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะไม่ได้แบบโอ้ยไม่เอาหรอก หนึ่งจุดเก้า ซื้อไม่ไหวขับไม่ไหวอืด ไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ไม่อันนั้นนะคนพูดก็เวอร์ไปนะครับนี่อ่าแล้วดูเข้าโค้งเลย ด้วย โอ้โหได้ยินเสียงยางไหม โอ้โห หนึบ เข้าโค้งนี่โคตรดีเลย นะไม่ค่อยร่อนนะครับสำหรับ Isuzu นี่ผมบอกได้เลยรถยกสูงแบบนี้ไม่ค่อยร่อนนะครับแล้วขับสบายด้วยเนี่ย เบาะนั่งสบายเหมือนกัน อ่า มาเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างดีกว่านะว่าคันนี้จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่มีเสียงเลยนะ ช่วงล่างเนี่ยไม่มีเสียงอะไรแปลกปลอมมาเลยนะทุกคนแต่ผมว่าน่าคันนี้น่าจะใหม่ช่วงล่างน่าจะใหม่มากๆเพราะว่ารถวิ่งน้อยไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้กันครับ อะไรทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของ D-Max คันนี้ดีกว่านะทุกคนว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยวิ่ง สามหมื่น กิโลเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวิ่ง สามหมื่น กิโลเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยจะเปลี่ยนอีกทีนะโห เอาเป็นปีดีกว่า สักปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะต้องมีการ service ช่วงล่างบ้างแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดูดิใหม่ๆกริบกริบเลยเฮ้ยยางอะไหล่ยังอยู่นะเว้ยยังไม่โดนขโมย <laughs> ตอนนี้นะครับยางอะไหล่ใหม่ๆกริบเลยนี่แหนบ แหนบก็ยังดำนะครับไม่มีขึ้นสนิมไม่มี ร่องรอยอะไรเลยนะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยก็เดิมๆออกจากโรงงานนะแต่ใครอยากจะขับแน่นๆหนึบๆก็สามารถไปเปลี่ยนโช้คได้นะใส่กันโคลงหน่อยเปลี่ยนโช้คหน่อยเนี่ยนะครับกันโคลงเนี่ยนะไปใส่กันโคลงใส่ตัวเปลี่ยนโช้คนิดนึงก็เฟี้ยวละ นะตัวดิ นี่โช้คโอ้โหคลิปใหม่มากอ่ะ อันนี้ใหม่จริงยอมรับเลย นี่เพลา เห็นไหมเม็ดอาร์ค marking color อยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับถังน้ำมันพลาสติกเจ็ดสิบเจ็ดลิตรนะ นี่ โอ้โห ดูเพลาเลยนะโลอาบาร์โค้ด คิว อาร์ code ยังอยู่เลยนะครับ กริปเลยตัวนี้ โอ้สวยจริงด้านล่างนี่แบบกริปมากอะ ปีกนกนะยางปีกนกเห็นไหม ไม่มีรอยแตกนะครับ โช้คหน้า เห็นไหมไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลยนะครับทุกอย่างใช้ได้ดีอยู่นี่อันนี้แกนพวงมาลัย นี่นะอันนี้ อันนี้แกนพวงมาลัยนะอ่า เห็นไหมโอ้โหสวยเลยวะ เฮ้ยคันนี้ช่วงล่างกริปจริงทุกคนดูยางกันฝุ่น ยังดีอยู่นะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลย นะโอ้โหแล้วยางตัวนี้เป็นไงบ้าง ยางนะครับ ก็เป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ Dueler เนี่ยก็เป็นยางเกี่ยวกับรถกระบะอยู่แล้วนะในหลายๆรุ่นในหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะครับเขาใช้ยางรุ่นนี้อยู่แล้วออกห้างเลยตัวนี้ก็ยางยังคมอยู่นะยังลึกอยู่ดอกยังลึกอยู่ยังใช้ได้อีกยาวนะครับ ยางนี่ก็ใช้ได้อีกสักเอ่อ สัก สามหมื่น สี่หมื่น โลก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับตัวนี้นะ ได้ใช้เพิ่มอีกสัก สามหมื่น สี่หมื่น โลเปลี่ยนได้แล้วนะแต่ยางมันยังโหยังใหม่อยู่ยังดีอยู่นะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูราคาของเจ้าคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับป่ะ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า DDI Z คันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะตัวนี้ แล้วในราคาป้ายแดงโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตัวเจ้าตัว D-Max เนี่ยนะครับ Highlander เองแล้วกันเอาแค่เพียงแค่แค่ Highlander เนี่ย รุ่นย่อยเยอะมากนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อปสำหรับรถยกสูงสี่ประตูขับสองเกียร์ออโต้นะครับก็นี่เลยราคาป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ววันนี้ผมขายเท่าไหร่วันนี้ผมขายนี่เลยนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแล้วดอกเบี้ยเนี่ยก็ผ่อนตามนี้เลยนะครับเพราะเป็นป้ายดำ นะดอกเบี้ยมันจะได้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สองจุดเก้าเก้า สามจุดแปดเก้า และ สี่จุดสองเก้า แปดสิบสี่ งวดตัวนี้ผ่อนอยู่นะครับแปดสิบสี่ งวดเนี่ยผ่อนเพียงแค่ราวๆสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะใช้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของรถ อ่ะคันนี้ได้แล้วนะครับแล้วประหยัดไปกว่าป้ายแดงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะทุกคนคันนี้ในราคาป้ายแดงก็อย่างที่บอกไปหนึ่ง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมผมขายอยู่เจ็ดเจ็ดแปดเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท มีรายรับอยู่ราวๆ สามหมื่น นะครับก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วออกป้ายแดงเนี่ยต้องดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ฟรีดาวนะครับซื้อสดก็ฟรีโอนไปเลยนะสำหรับคันนี้นะครับทุกคนแล้วใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ก็โอนเงินจองมาในบัญชีนี้ได้เลยนะครับทุกคนใครจะจัดไฟแนนซ์ก็โอนเงินมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทใครจะซื้อเงินสดก็โอนเงินมัดจำมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้ว ถึงวันรับรถนะครับสำหรับคนที่ซื้อเงินสดเนี่ยค่อยจ่ายที่เหลือแล้วกันนะแล้วสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์นะครับก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะไม่ลงมาจัดที่กรุงเทพหรือว่าจะไม่มาที่กรุงเทพเนี่ย ผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านผ่านแล้วก็ลงมารับรถหรือไม่ก็ให้ผมสไลด์รถไปส่งที่บ้านซื้อสดจัดไฟแนนซ์ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับสามร้อยหนึ่งกิโลเมตรถัดไปเนี่ยกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะโอ้โหแล้วคันนี้ใหม่ๆกริบกริบสวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่มองหาป้ายแดงอยู่นะ ก็ลองคำนวณเอาแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับประหยัดไปกว่าป้ายแดงถึงขนาดนี้ปีนี้รถมันปีสองพันสิบเก้าใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง warranty ยังเหลืออีกตั้ง หนึ่ง ปีกับอีกประมาณ เจ็ด หกหมื่นห้าพัน โลนะตัวนี้ warranty ยังเหลืออยู่นะครับ เอาล่ะ ใครที่สนใจคันนี้หล่อๆ บึกๆ ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะ โทรมาง่ายๆนะครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะครับ เบอร์โทรกับ ไลน์ ไอ ดี เนี่ยอันเดียวกันเลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า หก หก เก้า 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 นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.